นี่ อันไหนที่ออก ท่านก็เลยพูดว่า ออกทั้งคู่ท่านว่างี้ เออเขาว่าออกทั้งคู่ อันไหนล่างอันไหนบนไม่รู้ดอกท่านก็เลยว่างี้
อืม
มันก็ออกทั้งคู่แหละไหนที่ล่างที่บนก็ไม่รู้
อืมครับ
ท่านก็ว่างี้
ครับ
เองก็เลยจดเอาไว้ใกล้กระดาษ จดแล้วก็ไม่ได้ซื้อ
อืม
มันก็เลยออกจริงๆ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อาจารย์ท่านท่านบอกมาไงยายก็มาบอกตามที่อาจารย์ท่านบอกมาเนาะ
เออ
อืมแต่ว่า
แต่สำหรับแนวทางของพระธุดงค์ปริศนาแม่นบ่ค่ะ
ครับปริศนา
เออ
แนวทางพระธุดงค์ปริศนานี่ คุณยายคุณยายไปได้มาจังไดค่ะ
ฟังเขาเทศมา
เขาฟังเขาพระเทศ
ไปวัดอ๋อค่ะ
อ่า พระเทศ
จักงวดแล้วค่ะที่ที่พาไหมา น้องนิวประมาณกี่งวดที่น้องนิวตามคุณยาย
ก็ยายยายบอกว่าตามมาตั้งหลายงวดแล้วเด้แต่ที่ว่าเห็นจังๆนี่ก็คือว่าหนึ่งหนึ่งหกนี่นะครับที่ยายยายจดไว้แล้วก็ไม่ได้ซื้อ
อันอันอันหนึ่งอันหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งหกนี่แหละ มัน พร้อมกัน
ครับ
อันจังอันนี้จังคือว่า พระอาจารย์เทศ ท่านก็ถามกันท่านก็เถียงกันว่า
ค่ะ
อันหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งหกนี่ อันไหนที่ออก ท่านก็เลยพูดว่า ออกทั้งคู่ท่านว่างี้ เออเขาว่าออกทั้งคู่ อันไหนล่างอันไหนบนไม่รู้ดอกท่านก็เลยว่างี้
อืม
มันก็ออกทั้งคู่แหละไหนที่ล่างที่บนก็ไม่รู้
อืมครับ
ท่านก็ว่างี้
ครับ
เองก็เลยจดเอาไว้ใกล้กระดาษ จดแล้วก็ไม่ได้ซื้อ
อืม
มันก็เลยออกจริงๆ
ครับ
ทั้งสามตัวสองตัวในงวดนั่นเนาะค่ะ งวดหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด
ไอ้งวดนั่นออกทั้งสองตัวสามตัวเนี่ย
ออกตรงๆนะยายเนาะ
ออกตรงๆเลยไม่มีไม่มีเลขอ้อมเลยอันนี้จะมางวดนี้เลยมันมัน
โอ้
มันศูนย์เก้าหนึ่งมันก็เลยมาออกเก้าศูนย์หกศูนย์
อืมแต่ก่อนหน้านั้นก็มีใช่ไหมยายที่อัน
แล้วก่อนนั่นก็ออก
ท่านบอกมา
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ
เจ็ดเก้า
เออเจ็ดเก้าแล้วก็มาเก้าแปด
อืมมันก็หลายงวดเลยเนาะที่ยายตามแกมาเนาะ
แล้วก็ เออแล้วก็ศูนย์สาม
อืมโอ้
แม่น
ยายหลายงวดอยู่คันเดียวเนาะยายเนาะ
หลายงวดอยู่แต่มันสองตัว
อืม
อ๋อ
ไอ้
เพิ่งเพิ่งเพิ่งมาสามตัวงวดหนึ่งหนึ่งหก
เพิ่งมาสามตัวหนึ่งหนึ่งหกนี่แหละ
อืมครับ
ไอ้งวดนี่อีกก็ไม่ออกสามมันออกสองอีก
ครับ ที่นี่ที่นี่แกว่าไงยายที่ว่าทำไม่ออกงวดนี้
เออท่านว่างั้นแหละท่านว่าท่านไม่ออกงวดนี้งวดหน้าออกกินได้ท่านว่างี้
ตัวไหนครับยายถ้าว่างวดนี้ไม่ออกงวดหน้าจะออกตัวไหนครับ
อันไอ้
งวดนี้ได้มายังยาย
งวด
ก็อย่างนี้แหละไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ห้าที่สี่นี่แหละ
อืม
เออ ห้าสี่สี่
อันศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งหรือเปล่ายายที่บอก
เออศูนย์เก้าหนึ่ง
ห้าสี่สี่ความฝัน
อ๋อ ห้านาทีในความฝัน
ห้าสี่สี่ความฝันอย่างนี้แหละก็ลืมไปหรอก
<laughs> ยาย
อ่ะ
หลงไม่ลืม
อายุหลายแล้วเนาะ
อายุมากแต่ก็พูดพิษถูกๆนั่นแหละ
อันศูนย์เก้าหนึ่ง แกบอกว่าถ้าเกิดไอ้ศูนย์เก้าหนึ่งนะงวดก่อนถ้ามันไม่ออกงวดก่อนมันก็จะออกงวดหลัง
เออ นั่นแหละไอ้ศูนย์
อ๋อ
ครับ
เก้าหนึ่งนี่แหละท่านบอกนั่นท่านวางถ้าไม่ออกงวดนี้งวดหลังมันก็ต้อง
ครับ
อ๋อเหมือนเหมือนให้ตามศูนย์เก้า
ออกวาง
ครับครับ
หนึ่งประมาณนี้
เอ
แต่ว่า
อ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์มันออกไปแล้วก็เหลือเก้าหนึ่ง
เออ
ค่ะ
ครับก็เหลือเก้าหนึ่งแต่ว่าเก้าหนึ่งมันก็มีในเลขของพระธุดงค์สามตัว
อ๋อ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ย
ครับ
คุณยายไปฟังเทศน์ปู่พระธุดงค์นี่เพิ่นก็ให้มาแล้วแม่นบ่ค่ะ
งวดนี้นะ
ค่ะ
งวดนี้ยังไม่ได้นะ
อ้าวก็สามตัวได้ยาย
เออ
สามตัวได้แล้ว
โอ้ยโอ้ใช่นี่ละลง
ค่ะ
<laughs> ขนาด
ได้ได้แต่สามตัว
คุณ
ได้แต่สามตัว
ค่ะ
ครับ
คุณยายขอถามก่อนนะคะขอคุณยายอายุจักปีแล้วค่ะ
เก้าสิบ
โอ้
เอ่อหกเดือน
โอ้จำ
เก้าสิบ
ถ้าถึง
ได้แม่นเก้าสิบปี
เก้าสิบหกแล้วเก้าศูนย์หกแหม
จับ เก้าเก้าศูนย์หกว่ะเอา
โอ้ย
หกเดือนเขาหกเดือนมันเก้าสิบก็ขึ้นปีว่างั้นสิพอถึงปีใหม่อีกก็จีเก้าสิบเอ็ด
โอ้ แต่คุณยายก็ยังแข็งแรงไปนั่งฟังพระเทศน์ได้แม่นบ่ค่ะ
เออ เออ ได้อยู
พอ่ได้แต่ว่าโดนร้ายก็บ่ได้แม่นบ่ค่ะก็สิเมื่อยเนาะ
เออนั่งหลายก็นั่นก็ไม่ได้ปวดแล้วมาขึ้นก็ไป ฟังก็ ปวดจน มาขึ้นก็ไปฟังพระสวดฟังพระ
ค่ะ
ยายก็ชอบไปฟังพระสวดอะไรนั่นนี่นั่น
ชอบแต่ฟังพระ
ครับ
อ๋อค่ะ
อ่า
แต่ที่ว่าพระธุดงค์ให้มาสามตัวนั่น ได้มาแล้วแม่นบ่ค่ะ
เออได้มาแล้ว
ต้อง
ได้มาตัวไหนคะคุณยายจำได้ไหม หรือว่าจดใส่กระดาษแล้วอย่าลืมเด้อคุณยาย
ไม่ใช่ศูนย์ ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
เจ็ดหกหนึ่ง
ไม่ใช่คุณยาย
เออ ไม่ใช่เจ็ดหกหนึ่ง
โอ้เจ็ดหกหนึ่ง
ลืมอย่างนี้แหละ
ขนาดบางทียายจดไว้จะซื้อบางทีก็ไม่ได้ซื้ออีกแหละ
จะ ลืมเนาะ
พอเลขออกเออมาจำได้ไม่ได้ซื้อซ้ำ
ลืม
บางทีไอ้ไอ้อันอันจะถูกน่ะ
อืม
จดจดไปแล้วอันถูกแต่ว่าจดเอาไอ้อันไม่ถูกอะส่งเขาไอ้อันถูกไม่ได้ส่ง ก็เลยไม่ถูก
อ๋อ
ก็งวดเมื่อ กี้นี่แหละจดเอาไว้แล้วว่าจะเอาตัวนี้แหละสูงยศใหม่ก่อนเลยเอาไอ้พิษเอาถูกจับพิษ
<laughs>
จับทิศอันไปวะค่ะ
เออเอออันอันไม่ถูกเอาไป
เออ เออเอาไอ้อันไม่ถูกนะไปให้เขาไอ้อันถูกเก็บไว้
อัน ไอ้นั้นถูกเลยเก็บไว้ออกแล้วมาดูโอ้ได้ได้
เออ
อืม
ค่อยหลงค่อยอายแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่าก็ยังพอจำได้อยู่เนาะค่ะกับ
พอจำได้อยู่
ส่วนลืมกับมีเป็นลืมเป็น
เออ ถ้ามันยาวๆไปก็หลงเลยถ้ามัน
บางครั้ง ค่ะ ถ้านานเกินก็หลงก็ลืมเนาะ
เออ เออก็หลง อันที่ อันที่ว่าหนึ่งหนึ่งหกนี่มันหลายวันพูด
คุณยายได้ลืม
เลยมันลืมไม่ได้บอกใคร
ค่ะ
มาศูนย์เก้าหนึ่งนี่แหละมันไว ก็บอกไวมันถามไว อันหลักอวนน่ะก็ไว ความฝันน่ะ
ก็คือพระธุดงค์ให้มาตัวไหนนะคะน้องนิว
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งตัวเดียว
อ่า
ครับเจ็ดหกหนึ่งตัวเดียว
เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งตัว
ก็กลับ
อืม
เดียว
หัวหกกับเก้าไหม
ครับเจ็ดหกหนึ่งแล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งแต่ว่าสองตัวก็ยังไม่ได้บอกนะยายเนาะ
ยังไม่ได้บอก
สองตัว
อืม
สองตัวไม่บอก
ยังไม่ได้
อืม
ไม่รู้เลย
แต่เราก็ตัด เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมอยู่ตอนนี้เนาะก็ตัดเจ็ดหกหกเจ็ด
ครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เออ
หกหนึ่งหนึ่งหก
ครับ
เออ
แล้วก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ
เออน่ะก็ได้เท่านั้นแหละ
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี้ไปก่อนเนาะ
อืม
ครับ
ตัดจากสามตัวนี่เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างงวดก่อนมันก็เข้าในสามตัวเนาะ ครับเข้าในสามตัว
ครับ
อย่างศูนย์เก้าหนึ่งก็เข้าในเลขสามตัว
ค่ะ
เราพระได้บอกกับคุณยายไหมว่า สองตัวจะให้อีกหรือว่าไม่ไม่ได้ให้หรือว่าให้แค่นี้
ก็ท่านว่าให้แค่นี้แหละ
อ๋อ
อืม
อืม
ถ้าไม่ถูกงวดนี้งวดหน้ามันก็ออกอีก
อ๋อ
อืม
ท่านว่างั้นต้องออกกินได้
ต้องออกกันได้
อ๋อ
เออ
ท่านบอกแต่ว่าอย่าลืมเนี่ยนะ <chuckles> อย่าลืม
อย่าบอกอย่าให้ลืมอีก
อย่าลืมยายลืมตลอด
ลืมเรื่อยไป
อ๋อก็คือสมมติว่าเพิ่นให้มาศูนย์เก้าหนึ่งจังสิแม่นบ่น้องเนียว
ครับ
ก็คือคันสมมติว่ามันบ่ออกก็คือต้องตามงวดต่อมาให้เฮาตามอีกแม่น
ใช่
เออถาม
บ่ค่ะ
อย่างศูนย์เก้าไปแล้วเกินแล้วเก้าหนึ่งมันก็ตรงกับเลขที่แกให้มาพอดีงวดนี้ครับหกหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
ค่ะ
เขียนให้ดูหน่อย
เราต้องกลับไว้ด้วยนะ
เจ็ดอะไรนะ ของ
มาเดี๋ยวของพระธุดงค์
พระธุดงค์นี่เขียนเขียนตัวเลขหน่อย
แต่ว่าสองตัวรอรอลุ้นเนาะว่าจะได้หรือไม่ได้
เออรอดูอีกก่อนมันยังอยู่อีกหลายวันหรอก
แกก็ไม่ได้บอกเกริ่นว่าจะให้ตอนไหนอะไรยังไงด้วยเนาะ
ไม่ได้บอก
ค่ะ
อืม มันแล้วซบจังว่าถ้าถ้าเจอแกก็ได้แกก็บอกแกให้อย่างเงี้ยเนาะเมื่อกี้ไม่เจอก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเนาะ
มันยากอย่างนั้นเองถ้าชาป้าแกเขาก็จะบอก
อืมครับ
ทำไมป้าก็จะไม่ได้นะ
อืมเลขแกก็ให้ไม่หลายดอกเนาะยายให้มาเท่านี้เนาะ
หายหลายดอกหายเท่านี้แหละ
เจ็ดหกหนึ่งเนาะยายเนาะ
เจ็ดหกหนึ่งตัวเดียว
อ่าเจ็ดหกหนึ่ง
พระธุดงค์ให้มา
ก็
อ่า
สามตัว
อ่า
เจ็ดหกหนึ่ง
ตัด
เจ็ดหกหนึ่ง
ตัดออกก็จะได้เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกเจ็ดหนึ่ง
อืม
แล้วก็หกหนึ่ง
แต่ความฝันยายก็อย่าทิ้งเนาะยายก็ฝันแม่นคือกัน
แต่ความฝันนั่นแหละมัน หลายตัวสามตัว
อืม
สองตัวยังไม่ได้เนาะ
ห้าจุดสี่
สองตัว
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 ยังไม่ได้
ยังไม่ได้คอยดูก่อนอีกก่อน
ยังไม่บอกมา คอยอีกนะครับผมคอยอีกต่อไปเรานะครับ วันนี้เดินทางมาตามสองตัว แต่ยังได้ตัวเดิมอยู่นะครับสามตัวก็คือเจ็ดหกหนึ่ง
ว่าว่าว่าจะมาตามสองตัวยังได้ ยังยังไม่ได้เนาะ ก็ เขียนแล้ว
ยายชอบตัวไหนระหว่างความฝันครับอันนี้ปู่นี่ให้มานี่ยายชอบอันไหนมากกว่ากันครับ
ยายชอบว่าหาบข้าวไปสี
อืมมันฝันคักนี่ยาย
มันฝันขัดแล้วมันฝันสั้นๆด้วยมันไม่ได้ยาวพอลามพอกี่หลงอ่ะก็ฝัน ชอบไปหาบข้าวไปสีนี่แหละ
ครับ
ออกจริงๆเนาะยายเนาะ
เออออกเถอะบอกคำบุญบานให้ออกกิน
ออกจริงๆเนาะห้าสี่สี่เนาะ
เออออกนั่นแหละ
อืมเอา
ห้าสี่สี่
ไม่ล่างก็บุญจนได้แหละ
เอาในหลังก็วนจนได้แล้วครับพี่น้องเลย
สองตัวก็ตัดมาจาก ชัดเจนแล้ว
ยายในวันที่จะถึงนี้นะครับ